นะครับเพื่อพี่น้องวันนี้มาร่วมกันฉลองนะครับ เรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นเพื่อทำความเคารพประธานนะครับ พิธีบรมราชาภิเษกวัน
โย ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา โยวิวัชชันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจตารโอธรรม ทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง ยานุภาเวนะรัตนังชยเต ทะเล ระ กา สันตุจุปัต
ความเคารพต่อบรมสารีสนะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เอา ตรง ตรงหน้าระวัง วันตยา อุด
ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดบัวใหญ่เป็นผู้ประกอบพิธีอ่านสารคำกล่าวสดุดีชาติไทย ขอกราบเรียน
ด้วยวันที่ 5 ธันวาคม 2554 นอกจากจะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช รัชกาลที่ 9 แล้ว ทางราชการยังได้กำหนดให้เป็นวันเฉลิมฉลองชาติไทยพร้อมกันด้วย ข้าพเจ้าจึงขอถือโอกาสกล่าวถึงเรื่องและความสำคัญของชาติไทยที่ได้วิวัฒนาการมาแต่สมัยโบราณกาล ซึ่งประชาชนชาวไทยควรจะได้ระลึกถึงคุณของชาติที่ได้ปกป้อง คุ้มครองให้พวกเราอยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขสืบมาตราบเท่าทุกวันนี้พอเป็นสังเขป แต่เดิมมาถิ่นกำเนิดของชนชาติไทยอยู่ตอนใต้ของประเทศจีน แต่ถูกรุกรานถอยร่นลงมาทางใต้ ราวพุทธศักราช 1800 ชนชาวไทยหมู่หนึ่ง อพยพและตั้งหลักแหล่งขึ้นเป็นครั้งแรกในเขตจังหวัดสุโขทัย ปัจจุบันนี้ซึ่งเราถือว่าเป็นปฐมราชธานีของประเทศไทย ต่อมาก็ได้มีการรวบรวมชนเผ่าไทยเข้าเป็นหมวดหมู่ เป็นปึกแผ่นยิ่งขึ้น โดยขยายอาณาเขตกว้างขวางออกไปดังที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ เหตุการณ์ต่างๆที่ได้เป็นมาในระยะแรกแห่งการเริ่มต้นรวบรวมเผ่าไทย ตลอดจนการขยายอาณาเขตเป็นลำดับมา บรรพบุรุษของเราหลายชั่วคนต่างต้องใช้ความมานะ เสียสละเลือดเนื้อที่จะต่อสู้กับเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆนานาประการ ที่จะกอบกู้และตั้งประเทศชาติโดยลำดับมาให้มั่นคงถาวร โดยมีพระมหากษัตริย์ของชาติไทยทรงเป็นประมุขของประเทศ รัฐบาลจึงถือกำหนดเอาวันเฉลิมพระชนมพรรษาเป็นวันเฉลิมฉลองชาติไทย ทั้งนี้โดยยึดเอาองค์พระประมุขของชาติไทยเป็นหลักชัยและเป็นมิ่งขวัญของชาติ ที่ทำให้ชาติไทยสามารถรวบรวมกันเป็นปึกแผ่นและตั้งประเทศชาติได้มั่นคงจนกระทั่ง ทุกวันนี้ และเพื่อให้ชาวไทยได้ระลึกถึงความสำคัญของชาติ และความมานะพยายาม ความบากบั่นอดทน ความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ อย่างยอดเยี่ยมขององค์ประมุขแต่อดีตมาของบรรพบุรุษไทย เราได้กอบกู้ไทยจะยึดถือเอาประเทศชาติของเราณบัดนี้เป็นเรือนตายไม่ท้อถอยต่อไปแล้ว ฉะนั้น จึงควรที่พวกเราจะต้องช่วยกันทนุถนอมและหวงแหนรักษามรดกอันล้ำค่า และเป็นที่รักยิ่งเหนือสิ่งอื่นใดทั้งสิ้นของเราไว้มิให้ประเทศชาติของเราสูญหายและเสื่อมโทรม เพื่อผลดังกล่าวจึงใคร่ขอให้ท่านทั้งหลายได้พยายามปฏิบัติหน้าที่โดยความซื่อสัตย์ สุจริต ขยันหมั่นเพียรด้วยความรักชาติ รักเกียรติ รักษาวินัย รักษาความสามัคคีและมีความกล้าหาญ ผู้ที่ยังเป็นนักเรียนก็ให้
ตรง ตรงหน้าระวัง ปัตยา พุทธ
ขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้า นายนิวัฒน์ ศรีบุญนาค นายอำเภอบัวใหญ่ ในนามของข้าราชการ พนักงาน เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย รวมทั้งประชาราษฎร์ทุกหมู่เหล่า ขอประกาศราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล ในมหามงคลสมัย เฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท อายันตุโทนโต เทวสังฆายโย ข้าแต่ฝูงเทพนิกร อมรพรหมินทร์ อมรินทาธิราช สักเกกาเม ซึ่งสถิตทิพยมุนหก ท้าววิรูปักษ์ ท้าวกุเวรุราช อีกทั้งเทพยดาอันศักดิ์สิทธิ์ ทรงมหิทธิอำนาจ พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง และพระหลักเมืองผู้เรืองฤทธิ์ เทพเจ้าอันเขตแคว้นแสนโกฏ จักรวาล ทวีปน้อยใหญ่ ไตรโลกธาตุ จงตั้งทิพโสต เสวนาการ สดับฟังประกาศของข้าพุทธเจ้า ซึ่งได้รับฉันทานุมัติ จากบรรดาข้าราชการ พนักงาน และประชาชนทุกหมู่เหล่าแผ่ไพศาล ด้วยจตุรพิธพรทุกประการจงประสิทธิ์ ชัยตังภวัง ขอทรงพระเจริญด้วยราชฤทธิ์ ชนะศัตรูหมู่ร้ายทั่วเมธีดล ชัยมังคลัง ชัยมงคลดังกล่าวนี้ จงกระหม่อมขอเดชะ
ถวายความเคารพพระบรมสารีริสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรงหน้าระวัง ยันตยา วุฒ
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติปฏิบัติ
จะประพฤติปฏิบัติ
เป็นข้าราชการที่ดี
เป็นข้าราชการที่ดี
ตามรอยพระยุคลบาท
ตามรอยพระยุคลบาท
จะมุ่งมั่นแน่วแน่
จะมุ่งมั่นแน่วแน่
แก้ไขปัญหาของชาติ
แก้ไขและคุณพ่อประเภทที่3ก็คือคุณพ่อเกษตรกรตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งคณะกรรมการมีมติคัดเลือกบุคคล ที่ได้รับการยกย่องเป็นพ่อตัวอย่างประจำปีพุทธศักราช 2554 ดังนี้ ท่านแรก ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพ่อสังเวียนพันศิลป์ครับ
บัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ขอแสดงความชื่นชมยินดี กับคุณพ่อตัวอย่าง ได้พิจารณาคัดเลือก อย่างดียิ่งแล้ว
10:30 น.นะครับ มีความในพระดำรัสว่า ให้คนไทยนะครับแล้วก็โครงการที่เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมน้ำแล้งพระองค์ก็เคยมีเกี่ยวข้องที่รับผิดชอบเพราะว่า พระองค์ก็มีพระกระแส พระดำรัสนี้มานานแล้วนะครับโดยเฉพาะใจใน หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพระองค์ท่านนะครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือหลักเรื่อง
บริหารส่วนตำบลบัวใหญ่ องค์การบริหารส่วนตำบลกุดจอก
ดูในภาพขณะนี้ก็ไม่ต่าง ประชาชนเนี่ยตั้งใจว่า ปีนี้จะถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว เนื่องใน 80 พรรษา ตรงนี้
สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนบัวใหญ่ สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนบัวใหญ่
ให้เป็นตัวอย่างที่ดีครับ
ร่วมกับโครงการพัฒนาชีวิตเด็กบัวใหญ่ TH 418
การทำความสะอาดในเรื่องของการทำบุญ เลี้ยงพระตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ทำ
สูงอายุข้าราชการบำนาญ บัวใหญ่
นำชาวบัวใหญ่สดุดีแด่พ่อปีนี้ยังไงบ้าง
ครับผมในฐานะสสนะครับ ก็ ร่วมกับท่าน นายกนะครับท่านนายอำเภอนะครับในฐานะตัวแทนของชาวอำเภอบัวใหญ่
องค์กรอาสาสมัครคุมประพฤติ
นะครับ ก็ พยายามนะครับ
องค์กร อาสา มูลนิธิ631อำเภอบัวใหญ่
แล้วก็ไปสะท้อนนะครับปัญหาให้กับรัฐบาลเพื่อผลักดันนะครับนโยบายงบประมาณมาลงพื้นที่ให้มากที่สุดนะครับ
เช่นโครงการถนนเรื่องเกษตรต่างๆที่
ก็
มองยังไง
คือ
คณะกรรมการชุมชนและอสม.
ความตั้งใจของผมนะครับในฐานะนักการเมือง
ชุมชนโคกสูงตะวันออก
ผมก็อยากจะให้
คณะกรรมการชุมชนและอสม.
พี่น้องเราโดยเฉพาะชาวพื้นที่เขต 5 ส่วนมากจะทำ
ชุมชนโคกสูงตะวันออก
เกษตรกรรมเป็นหลักนะครับแล้วก็ จะเน้นเรื่องเกษตรกรรมเรื่องแหล่งน้ำนะครับแล้วก็เรื่องการศึกษานะครับแล้วก็เรื่องปัญหายาเสพติดนะครับเพราะว่าการศึกษากับ เรื่องสินค้าเกษตรนะครับจะทำให้พี่น้องในพื้นที่ของผมเนี่ย หายจากความยากจนนะครับ
เส้นทางรถไฟความเร็วสูงจะผ่านอำเภอบัวใหญ่ท่านจะดันตรงนี้เป็นชุมทางหนึ่งเพื่อผลักดันการเศรษฐกิจ
ชมรมรำกระบอง
ของบัวใหญ่นะครับ
คือรถไฟความเร็วสูงนะครับก็รัฐบาลเฟสแรกคือโปรเจกต์แรกที่รัฐบาลจะทำนะครับก็คือ
ชมรม รำกระบอง
โคราชกรุงเทพนะครับเป็นเฟสแรกแล้วก็ส่วนบัวใหญ่นะครับก็พยายามนะครับคือผมเข้าใจว่ามันมีโครงการอยู่แล้วนะครับโครงการ มีบัวใหญ่มุกดาหารนะครับซึ่งมีการสำรวจนะครับแล้วก็ ออกจากชุมทางบัวใหญ่นะครับผมในฐานะสสก็จะ
โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านบัวใหญ่
ผลักดันนะครับให้เกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นโครงการตั้งนานแล้วนะครับ
โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านบัวใหญ่
นานมาแล้วนะครับก็พยายามจะผลักดันให้อยู่ในรัฐบาลนี้ให้ได้นะครับเพื่อที่จะให้บัวใหญ่เนี่ยเป็นศูนย์กลางในการขนส่งทาง
บนเวทีเพื่อร่วมประกอบพระพิธีขอกราบเรียนเชิญครับ ครับขณะนี้ท่านประธานเพื่อ ถวายเป็นพระราชกุศลร่วมการสดุดีต่อพระองค์ท่านนะครับ นี้ท่านประธานได้ จุดเทียนส่งต่อให้กับ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้านายนิวัฒน์ อินนาค นายอำเภอบัวใหญ่ พร้อมด้วยพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ชาวอำเภอบัวใหญ่ มีความปลาบปลื้มปีติเป็นล้นพ้น ที่วันมหามงคลคล้ายวันพระราชสมภพ เวียนมาบรรจบ อีกวาระหนึ่ง ในวันที่ 5 ธันวาคมศกนี้ จึงมีสมานฉันท์ร่วมชุมนุมกัน เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท นับแต่เถลิงถวัลย์ ราชดำรงสิริชัยสวรรค์ เมื่อพุทธศักราชถึงปัจจุบัน อาณาประชาราษฎร์ต่างประจักษ์ชัดแจ้งโดยทั่วกันว่า ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เป็นพระประมุขของชาติ ที่ทรงเพียบพร้อมทรงยึดมั่นปฏิบัติตามพระบรมราชโองการที่ว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์แห่งมหาชนชาวสยาม ทรงนำความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามาสู่ประเทศไทย ทรงพระอุตสาหะประกอบพระราชกรณีน้อยใหญ่ นานับประการ เพื่อพระราชทานความร่มเย็นเป็นสุขแก่พระสงฆ์นิกรฐาน อัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาลประทานชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อดุลยศเอกอุดม เป็นร่มโพธิ์ทอง ของปวงข้าพุทธเจ้าเหล่าประชาชนชาวไทย ตราบกาลนิรันดร์เทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ทรงพระเจริญ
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 ทรงพระเจริญ เฉลิมพระเกียรติ
เทิดองค์ราชัน 84 พรรษานะคะ นี่คือความรักความยิ่งใหญ่ที่พระสงฆ์นิกรชาวไทยมีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช สักครู่หนึ่งนะคะเราก็เป็นโรงเรียนที่ได้เสนอการแสดงนะคะ
ถ่ายให้ยายแต้มเลยเด้อเดี๋ยวลงไป เดี๋ยวค่ะ ลูกนานมาก
กันพร้อมกันทุกดวงที่บริเวณเบื้องหน้าพระบรมสารีนะคะ วันนี้เป็นความปลื้มปิติคนเดียวค่ะ ที่ได้ นั่งให้กำลังใจผู้แสดงพร้อมทั้งผู้ชมการแสดงทุกชุดด้วยค่ะ